สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับ WB สามสิบ garage ครับ เราพามาดูรถสุดฮอตที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเลย TOYOTA Camry ครับผม อย่างที่เห็นหน้าตาเขาก็เปลี่ยนไปจาก Camry เดิมเยอะเลยนะมันจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายลายล้อเนาะและที่สำคัญก็คือเครื่องยนต์และอื่นๆก็พัฒนาด้วยนะครับสำหรับเจ้า Camry ใหม่ มีไฮบริดเท่านั้นนะ ไม่มีเครื่องเบนซินล้วน ไม่มีเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เป็น สองจุดห้า เบนซินไฮบริดนะครับผมแรงม้ารวมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ที่สำคัญเลยก็คือความประหยัดของมัน Camry Hybrid เนี่ยโคตรประหยัดทั้งๆที่เป็นเก๋งใหญ่ ถ้าตามสเปคนะ ยี่สิบห้า โลลิตร ใช้จริง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ถือว่าแฮปปี้มาก ๆ แล้วน้ำมัน หนึ่ง ถัง ถัง ห้าสิบ ลิตร วิ่งได้ประมาณ หนึ่งพัน กิโล หนึ่งพัน กิโล กรุงเทพเชียงใหม่เหลือครับ ยังไงก็เหลือ แล้วคนที่เคยใช้อยู่ก็จะรู้ว่ามันประหยัดมาก ๆ สำหรับเจ้า Camry Hybrid โฉมล่าสุดนะครับ จะมีรุ่นย่อยอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นนะ มี Smart นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็รุ่นกลางก็คือรุ่นพรีเมียมหน้าตาแบบนี้นะครับหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วก็รุ่นท็อปนะครับ Premium Luxury ก็คือได้ออปชั่นเต็ม ๆ ในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน มาดูรอบคันกันเลยดีกว่าครับ รุ่นที่เรามาดูนะครับก็จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะ หน้าตาแบบนี้เลยออปชั่นพรีเมียมไม่ได้น้อยอ่ะ กับราคาที่เพิ่มขึ้นมาเกือบเกือบสองแสนบาทจากรุ่น Smart นะครับอ่ะเราดูที่กระจังหน้ากันก่อนนะครับ ดีไซน์ใหม่เนาะแล้วก็ไฟหน้าแบบใหม่ ส่วนตัวดุกชอบ <laughs> โคตรสวย <laughs> นะครับ บางคนก็จะเรียกหน้าทรงนี้ว่าเป็นทรง Toyota Crown นะครับ ก็เป็นรถนำเข้านะที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้เป็นยกสูง เดี๋ยวให้น้องแปะภาพไว้ให้ดูนะครับเบนซิน สองพันห้าร้อย บวกมอเตอร์ไฟฟ้า แรงม้ารวมก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามสเปคนะ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้า กิโลลิตร ถังน้ำมัน ห้าสิบ ลิตร กรุงเทพเชียงใหม่ยังไงก็เหลือครับ ถือว่าประหยัดมากนะ ใช้งานจริงก็เราตีว่า ยี่สิบ กิโลลิตรนี่ก็โอ้โห สุดๆแล้วนะ โลละบาท เจ็ดสิบ ตังค์บาท แปดสิบ ตังค์นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ ได้ความ luxury แล้วก็ห้องเครื่องยนต์ทำมาเรียบร้อย สวย ๆ แบบนี้เลย คันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ หลังคา Panoramic Glass Roof นะฮะ ล้อเป็นล้อ สิบแปด ยาง สองสามห้า เท่ากันทั้ง สี่ ล้อ ด้านข้างก็มีสัญลักษณ์ เอช อี วี นะครับ บ่งบอกว่าไฮบริดนะ มือจับนะครับ ก็จะได้เป็นระบบ smart key ที่มือจับคู่หน้า สีคันนี้ที่เราดูกันคือสีขาวนะครับ ลืมบอกไป Camry Hybrid รุ่นปัจจุบันนี้จะมีอยู่ สี่ สีนะครับผม เราเราพูดแบบบ้านๆแล้วกันเนาะ สีเทาไทเทเนียม สีดำ สีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงิน ซึ่งสีที่จะไม่เพิ่มราคาก็คือสีดำนะครับ นอกนั้นเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะ ถัดมาครับ ท้ายรถ นี่ไฟท้ายริ้วสองเส้นแบบนี้ สวยงามครับ เด่นเป็นสง่าอยู่แล้ว หลายๆคนก็จะถามนะว่ารถมันใหญ่กว่าโฉมที่แล้ว เยอะหรือเปล่านะครับ มิติเท่ากันนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือไฟหน้าไฟท้าย และที่สำคัญแบตเตอรี่ดีขึ้นนะครับ เป็นลิเธียมไอออนแล้ว มอเตอร์ดีขึ้น ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปคุยกันตรงห้องเครื่องเนาะอ่ะโอเค ท้ายรถเห็นแบบนี้ เรารู้แน่นอนว่า มันใหญ่สุดๆอยู่แล้ว ใส่ถุงกอล์ฟได้สบาย ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้นะครับ ไปเที่ยวกันทั้งครอบครัว ไม่ต้องเป็นห่วง หายห่วงสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ ภายในมีให้เลือก สอง สีนะ ถ้าเป็นรุ่น Premium Luxury นะครับ ก็จะมีสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ แต่รุ่นที่โชว์นี่เป็นสีดำนะ ทำความสะอาดง่ายทั้งสองสีแหละ แล้วแต่จะเลือก เข้าไปก็เจอพวงมาลัย multifunction นั่งได้สบายๆเนาะ เดี๋ยวลุกลองนั่งให้ดู ตอนนี้ก็เข้ามานั่งในรถกันแล้วนะครับ โล่งโปร่งสบาย เบาะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับสำหรับผู้ชายไซส์ปกตินะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนัก เก้าสิบ ก็ยังนั่งสบายหัวเหลือเยอะแยะเลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ ระบบช่วยควบคุมตัวรถระบบความปลอดภัยระบบ cruise control ต่างๆเนี่ย มีเท่ากันหมดเลยนะ ทั้ง สาม รุ่น Cruise Control Stop and Go Blind Spot นะครับ Lane Keeping นะฮะ Bluetooth ในส่วนของการรับสายอะไรต่างๆ นานา มาครบๆ รุ่นเริ่มต่างจากรุ่นท็อปกับรองท็อปก็คือหน้าจอเขาเล็กกว่า ลองมาดูหน้าจอกันสักนิดนึง หน้าจอก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะ และที่สำคัญเลยเปลี่ยนไปตามโหมดด้วย Eco เห็นไหมครับ โหมดประหยัดนะฮะ Normal ซึ่งเป็นโหมด Standard แล้วก็ Sport ก็มาเป็นสีแดงนะครับ มาดูหน้าจอกันสักนิดนึงนะครับ นี่ก็หน้าจอเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผม มีครบทุกอย่างเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping ต่างๆนะครับ ในส่วนของหน้าจอกลางก็เป็นทัชสกรีนนะนะครับ ก็คือมีการตั้งค่าต่างๆเนาะ ข้อมูลส่วนบุคคลบลูทูธ เชื่อมต่อ Wi-Fi Navi มีอยู่แล้ว ใช้งานง่าย เมนูภาษาไทยนะครับ ถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็น Air สองโซนนะครับผม Wireless Charger นะ แล้วก็มีปลั๊ก ยู เอส บี ด้วย ซึ่งไอ้เจ้า ยู เอส บี ซี ชาร์จแบตเนี่ย ข้างหน้า สอง จุด ข้างหลังอีก สอง จุด เบรกมือไฟฟ้านะ พร้อมระบบเบรกโฮนะครับ นี่ ออปชั่นความปลอดภัยมาแบบครบๆ ช่องวางของก็เยอะแยะสไตล์รถญี่ปุ่น ในรุ่นพรีเมียมกับ Premium Luxury เนี่ย ได้กล้อง Toyota มาด้วยเลยนะ อยู่ตรงนี้นะครับ กล้องบันทึกภาพหน้าหลังของ Toyota เลย ออกจากศูนย์ไม่ต้องไปซื้อใส่เองแล้วนะแล้วก็ลืมไม่ได้เลย คันนี้มีซันรูฟ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูสักหน่อยนึงนะครับ ซันรูฟเนี่ยบางมุมมองนะมันก็เหมือนกับออปชันที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปีปีนึงเนี่ยเรามีท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยเจ้าเนี่ยโอ้โหช่วยในเรื่องทัศนวิสัยนะเปิดรับอากาศบริสุทธิ์นะครับผม ได้อีกเยอะเลยนะนี่ One Touch นะครับแบบนี้ panoramic แบบนี้ก็มีในรุ่นพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury นะแต่ถ้าใครไม่ชอบเป็นรุ่น Smart นะครับก็จะได้หลังคาทึบนะฮะ การขับขี่โฉมที่แล้วกับโฉมนี้ใกล้เคียงกันแต่โฉมนี้ก็คือทำให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ระยะทางที่วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนรวมไปถึงลักษณะการตัดต่อระบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องมาเป็นมอเตอร์ มั่นใจได้ว่าคุ้มสุดๆแล้วคันนี้เดี๋ยวไปลองนั่งข้างหลังกัน ครับตอนนี้ก็มานั่งในตำแหน่งผู้บริหารนะครับก็คือหลังซ้ายเนาะเราลองในกรณีที่เราไม่มีใครนั่งหน้าสบายสุดๆครับก็ยืดขาเหยียดขาได้ตามสบายนะครับที่นั่งด้านหลังโปร่งมาก แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า ม่านข้างแมนนวลแบบนี้นะฮะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวถ้าเป็นรุ่นท็อป เบาะหลังปรับเอนได้อีกรวมไปถึง ช่องปรับอากาศด้านหลังก็จะสามารถปรับอุณหภูมิได้อันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะก็เลยจะใช้ อุณหภูมิเดียวกับทางฝั่งคนขับ เหมาะมากเลย เป็นรถผู้บริหารมีคนขับแล้วก็มั่นใจว่าหลายๆบริษัทก็ใช้เจ้า Camry นี่แหละ เพราะว่ามันดูแลง่ายครับ ประหยัด service ไม่แพงมันก็เลยเป็นขวัญใจของรถบริษัทแล้วก็ผู้ใช้งานหลายๆท่านคราวนี้สามรุ่นเนี้ยมันจะเหมาะกับใครบ้างล้านสี่ห้าห้าในรุ่น Smart ล้านหกสามเก้าในรุ่นพรีเมียมนะครับแล้วก็ล้านเจ็ดแปดเก้าในรุ่น Premium Luxury เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับครับแล้วก็คราวนี้มาสรุปกันเอาเป็นในมุมมองของดุ๊กนะว่าเจ้าสามรุ่นเนี้ย Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างนะครับใครที่จะซื้อรถไปใช้งานไม่ได้เน้นออปชั่นมากมายแต่อยากได้ซีดานไซส์ใหญ่ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายไปรุ่น Smart ครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน อยากได้ออปชั่นเพิ่มเติมขึ้นมาไม่ได้มีคนนั่งหลังมีไปบ้างเป็นบางที รุ่นรองท็อปครับคือพรีเมียมเพราะว่าเราจะได้ panoramic glass roof เราจะได้กล้องสามร้อยหกสิบนะครับ ได้ฟังก์ชันที่ดีขึ้นได้ล้อใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนั่นแหละไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วก็รุ่นกลางก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดคุ้มแต่ถ้าอยากได้ออปชั่นเต็มๆนะครับมีคนนั่งหลังบ่อยๆและอยากให้มีลูกเล่นข้างหลังปรับเบาะได้ปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับแล้วก็ได้เครื่องเสียงที่ดีมากๆไปรุ่น Premium Luxury และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Premium Luxury มันเลือกภายในสีน้ำตาลได้ ความหรูหราเพิ่มขึ้นอีกสำหรับใครที่ชอบสีสว่างขึ้นเพราะว่ามันมีสองสีเนาะดำกับน้ำตาลนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ชอบรุ่นไหนเลือกรุ่นนั้นนะครับดีหมดแหละเพราะว่ามันใช้พื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกันระบบความปลอดภัยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอยากดูรถตัวจริงนะครับผมก็ติดต่อน้องใบเตยตามเบอร์โทรที่ลงไว้ด้านล่างนะครับผมศูนย์โตโยต้านนทบุรีนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางศูนย์โตโยต้านนทบุรีด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะพาไปชมกัน ฝากติดตามด้วยนะครับกับ WB สามหก วันนี้ขอตัวกันแล้วครับ สวัสดีครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned.